สวัสดีครับมาพบกับช่อง Developer.Studio วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารข่าว LUNC แล้วก็ข่าวคริปโตเรื่องต่างๆนะครับ ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ LUNC ก็มีการปรับตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น USTC นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 200% นะครับแล้วก็ LUNC ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว Luna 2.0 นะครับก็อยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ 18% นะครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาให้ดูนิดนึงนะครับว่า ตัวราคาเนี่ยก็วิ่งอยู่ไปที่1บาท25 สตางค์แล้วนะครับก็เป็น แท่งนะครับยาว จะกี่เมตรดี16 เมตรเลยนะครับ แล้วส่วน Luna Classic เนี่ยนะครับก็ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง ข่าวต่างๆนะครับในโลกคริปโตแล้วก็ ในช่วงท้ายๆก็จะเป็นข่าว UC นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข่าวแรกนะครับก็เป็นเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับที่ตัวผู้ให้บริการ Wallet of Satoshi เนี่ยนะครับผู้ให้บริการเกี่ยวกับกระเป๋าตังค์ในBitcoin ที่เป็น Lightning รายใหญ่นะครับจะประกาศออกจากตลาด ของสหรัฐนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับ ผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะ ลบตัวแอปนะครับก็คือแอปพลิเคชันในมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับของ Store ในประเทศสหรัฐนะครับแล้วก็ จะไม่กลับมาให้บริการ ในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปนะครับ ในส่วนตรงนี้เขาก็ไม่ได้ระบุเหตุผลต่างๆนะครับว่า ทำไมถึงออกจากตลาดนี้ไปนะครับ แต่ระบุเพียงว่ามันเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังนะครับในลูกค้าของสหรัฐนะครับแต่แอปเนี่ยครับก็ยังจะคงอยู่แล้วก็มีการดาวน์โหลดในประเทศอื่นๆนะครับในส่วนตรงนี้ แล้วตรงนี้นะครับเขาก็ได้แนะนำลูกค้าในปัจจุบันนะครับในสหรัฐอเมริกา ในคำแนะนำเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าสามารถที่จะเข้าถึงกองทุนในตัว Bitcoin เนี่ยได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ถอนแล้วก็โอนไปยัง ผู้ให้บริการ wallet อื่นได้นะครับตรงนี้เขาก็ยังขอขอบคุณนะครับในการสนับสนุนลูกค้าที่ผ่านมานะครับในส่วนของ Wallet of Satoshi ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแหล่งข่าวจาก Bitcoin Addict ซึ่ง Square Enix นะครับผู้พัฒนาเกม Final Fantasy เนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับถ้าใครเคยเล่น เกม Final Fantasy นะครับก็จะชอบในเรื่อง story แล้วก็เรื่องลายเส้นต่างๆนะครับของ Square Enix นะครับซึ่งเขาก็มีเกมนะครับเกี่ยวกับบล็อกเชนที่มีชื่อว่า Symbiogenesis นะครับซึ่งเป็นเกม NFT แล้วก็ มีการประกาศของทีมงานครับวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับที่เขาได้ประกาศขาย ในตัว NFT นะครับซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับช่วงที่1เนี่ยก็จะเป็นวันที่ 27 ถึง 28 พฤศจิกายนนะครับส่วนช่วงที่2เนี่ยจะเป็น 30 ถึงวันที่ 1 ธันวานะครับและส่วนช่วงที่3น่าจะเป็นวันที่ 3 ธันวาเป็นต้นไปนะครับซึ่งเกม Symbiogenesis นะครับก็ จะใช้Ethereum นะครับเป็นการจ่าย ค่าบริการนะครับหรือใช้ Ethereum เนี่ยเป็น ในการแลกเปลี่ยนโทเค็นนะครับ ในส่วนตรงนี้เขาก็มีรายละเอียดด้านล่างนะครับว่าตัวเอกสารเนี่ยก็จะระบุเกี่ยวกับในช่วงแรกนะในตัวละครในเฟสแรกซึ่งจะอนุญาตให้ พวก stakeholder นะครับ เท่านั้นครับที่จะเข้าร่วมได้นะครับของเกมตัวนี้นะครับซึ่ง ผมจะเข้ามาดูนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ หน้าตาแฟนเพจนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใน เกมที่ชื่อว่า Symbiogenesis นะครับลายเส้นก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับก็มีความสวยงามนะในตามสไตล์Square Enix นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดต เกมหรือว่า ผมได้เข้ามาเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะมารีวิวดูนะครับว่าเกมนี้จะสนุกหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปข่าวอื่นกันต่อนะครับ ข่าวต่อไปนะก็เป็นการโพสต์ Twitter นะครับสำหรับคุณ CJ นะครับ คุณ CJ นะครับก็มีการโพสต์ตอบกลับนะครับกับคุณ Min Cash เนี่ยนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาจะรับเหรียญ 7 Coin ที่หนุนด้วย BTC ในตัวเนี้ยแล้วเขาก็อยากจะรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนะกับ คุณ Min Cash เนี่ยนะครับซึ่ง ตรงเนี้ยคือเขาก็มีตัว white paper นะครับในตัวเหรียญUST 2.0 เนี่ยนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปนั่งอ่านดูก่อนนะเพราะว่ามัน เยอะมากนะครับตัวรายละเอียดเดี๋ยวอาจจะต้องไปนั่งอ่านดูก่อนว่าตัวรายละเอียดเนี่ยเป็นยังไงแล้วข้อมูลเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็ มาเสนอข่าวให้เพื่อนดูก่อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องกรองข้อมูลข่าวทีนะว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับแต่ยังไงก็มานำเสนอให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นข่าวจริงนะครับคุณคริสฮาร์โมนีเนี่ยเขาจะต้องมีการแจ้งแล้วก็มีการแถลงนะครับ ในส่วนของ chain Terra นะครับว่าเขาจะ ทำเหรียญ USTC 2.0 นะครับแต่ตรงนี้ผมคิดว่านะในความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะเป็นข่าว fake ก็ได้นะครับก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับในส่วนของตัว USTC 2.0 ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นการประกาศนะครับในเรื่องการแก้ปัญหานะครับก็คือ Sequence Mismatch Issue Solution นะครับก็คือ การแก้ไขปัญหาในลำดับที่ไม่ตรงกันนะครับของ ข้อมูลนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณวินเขาก็ได้แจ้งนะครับให้กับเหล่า Validator นะครับว่ามีการพบปัญหาอย่างร้ายแรงเกี่ยวกับ ลำดับนะครับที่ไม่ตรงกัน ซึ่งจะส่งผลให้ เหล่า Validator นะครับ บางรายเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขค่าคอมมิชชั่น แล้วปัญหาในตัวลำดับที่ไม่ตรงกันเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลให้กับบัญชีผู้ใช้จะโดนระงับนะครับในการ ที่จะตอบโต้หรือส่งข้อมูลให้ chain นะครับ ในตรงนี้เขาก็ มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าการตรวจสอบเนี้ยมีรายละเอียดบางอย่างนะครับที่พบสาเหตุที่แท้จริงที่เกี่ยวกับการเรียงลำดับ anti document เนี่ยนะครับ ซึ่ง มันไม่ถูกต้องนะครับในตัวโค้ด เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ทางทีมงาน L1 นะครับก็จะดำเนินการในการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับ โดยมีรายละเอียดในตามคำขอนะครับ ในการดึงตัวข้อมูลของ GitHub นะครับ ตามลิงก์ ที่อยู่ที่เขาแปะไว้ให้นะครับ แล้วทางทีมครับก็มีการดำเนินการแบบจำลองตัวทดสอบแก้ไขปัญหา ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คราวนี้ จะมีการสรุปวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยมีการเปลี่ยนแปลง ในตัวค่า Dynamic Commission นะครับ ก็อาจจะมีการปรับแต่งภายในตัวโค้ดเนี่ยนะครับ แล้วในการที่จะทำงานให้ราบรื่นในการแก้ไขปัญหาในตัวเวอร์ชัน 2.3.1 นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ระยะนะครับ ระยะที่ 1 ก็คือการดำเนินการแก้ไขโค้ด แล้วในส่วนระยะที่2นะครับก็เป็นการแก้ไขปัญหาเหล่า Validator นะครับที่มีผลกระทบ ในปัญหานี้ก็มีจำนวนที่เล็กน้อยนะครับ และในตัวเวอร์ชันนะครับก็จะเป็นเวอร์ชันเดิมนะก็คือเวอร์ชัน 2.3.1 นะครับ แล้วในการแก้ไขตัวนี้นะครับก็ต้องไปโหวตที่ Galaxy Station นะครับ ก็เพื่อนๆก็ สามารถที่จะไปโหวตได้นะครับในการแก้ไขในข้อปัญหาเนี่ยนะครับ ก็คือตัว proposal 11885 แล้วการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับทางทีม L1 เนี่ยก็จะมี ผู้แก้ไขปัญหานะครับก็คือคุณ แฟกนะครับแล้วก็คุณสเตปโคแล้วก็คุณวินนะครับที่คอยจะสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วนะครับบางทางทีมเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์ ในตัวส่วนข้อมูลอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะ ช่วยแชร์ในเรื่องปัญหานะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปโหวตในตัวนี้ได้นะครับในตัว proposal 11885 นะครับในการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดที่เรียงลำดับไม่ตรงกัน ข่าวต่อไปนะครับเป็นการโพสต์ TweetX สำหรับ Validator Info เขาก็บอกว่าในสัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการกระจายอำนาจนะครับหรือ Decentralize สำหรับ LUNC นะครับในตัวระบบค่า Dynamic Commission ที่มีการอัปเกรดนะครับที่ผ่านมาในตัวเวอร์ชัน 2.3.0 เนี่ยก็ทำให้ตัวค่าสมสิทธิ์นากาโมโตะนะครับจาก 3 เพิ่มเป็น 4 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นความสำเร็จนะครับสำหรับ ชุมชนครับ LUNC อีกหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องDynamic Commission นะครับที่ผมจะพูดถึง เกี่ยวกับ มุมมองส่วนตัวของผมนะครับใน ค่าสัมประสิทธิ์นากาโมโตะนะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมเห็นอะไรนะครับก็เห็น เกี่ยวกับการกระจายที่เป็น Decentralized นะครับอย่างเมื่อก่อนเนี้ย นักลงทุนนะครับก็จะไปกระจุกกับเหล่า Validator ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับแต่คราวนี้พอมีการปรับเปลี่ยน เป็นตัว Dynamic Commission เนี่ยแล้วมีการคำนวณ ในค่า Commission ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันเหมือนทำให้ตัว ระบบเนี่ยมัน balance กันนะครับแล้วตัวค่าคอมมิชชั่น มันก็ไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับ แล้วส่วนตรงนี้มันก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะย้ายไปเจ้าเล็กๆได้นะครับแล้วทำให้ เหล่า validator เจ้าเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะ ยืนแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มตัว coin ขึ้นมาให้ตัว เหล่า validator เนี่ยมี power vote ที่เพิ่มขึ้นแล้วค่าคอมมิชชั่นก็เพิ่มขึ้นด้วย ในกราฟเนี่ยนะครับที่ผมสังเกตเนี่ย ที่ผมตีกราฟอ่ะ มันจะ 5% เนี่ยนะครับ 5% ของเขาเนี่ยเขาก็จะอยู่ ตรง น่าจะเป็น 2.75 นะครับที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในค่าคอมมิชชั่น 5% เส้นอาจจะ <laughs> น่าเกลียดนิดนึงนะครับแต่ผมก็ลองไปคำนวณดูนะครับที่ อันนี้ผมก็คำนวณมา ให้เพื่อนๆดูนะครับใน ความเป็นจริงเนี่ยการคำนวณเนี่ย ถ้า power vote น้อยเนี่ย มันอาจจะติดลบเลยก็ได้นะครับซึ่ง หมายความว่าเหล่า validator ก็จะไม่มีรายได้นะครับหรือได้รายได้เนี่ยน้อยแต่การคำนวณตรงเนี้ยผมอาจจะไม่เป๊ะๆนะครับแต่พอมาเทียบไปแต่ละอย่างแล้วมันก็ อาจจะพอๆกันนะครับในเรื่องการคำนวณแล้วส่วนเหล่า validator ที่มี power vote เยอะที่สุดนั่นก็คือ all node นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ในค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันเยอะมากเลยนะถ้าเขาไม่ กดค่าคอมมิชชั่นในตามตัว proposal นะครับก็คือแค่ 20% ตรงนี้นะมันทำให้เหล่า validator คนเล็กๆเนี่ยเขาสามารถที่จะ อยู่ได้นะครับเพราะว่านักลงทุนอาจจะย้ายไป ในฝั่งเหล่า validator เล็กๆนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า validator เล็กๆเนี่ยเขาดูแล ตัว chain ดีหรือเปล่า ต้องดูว่ามีการ jail หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็มีเครื่องมือหลาย ๆ ตัวนะครับที่เอาไว้ให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Validator Info นะครับที่สามารถที่จะดูได้นะครับว่าใคร มี ตัว ประเด็นที่มัน ทำให้ตัวระบบเนี่ยมันหยุดไปนะครับเนี่ยตัวบล็อกเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนคนเนี้ยจะไปแล้วนะ เพราะว่าตอนเนี้ย validator จะเหลืออยู่แค่ 112 นะครับ จากที่ผมอัพคิดน่าจะเป็น 113 นะครับ ก็หายไปท่านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ และเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับที่เอาไว้ดู ก็คือเป็น Terra Scan นะครับ อันนี้ก็ดีเช่นกันนะครับ ก็ดู ได้เกือบครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ stake หรือ ค่าสัมประสิทธิ์นากาโมโตะนะครับ แล้วก็ตัว บล็อกนะครับว่าจะ next อีกที epoch เมื่อไหร่นะครับ ก็ นะครับมีการดูแล้วก็มีการอัปเดต ไทม์ไลน์แบบเรียลไทม์นะครับ ตรงนี้ ก็กลับมาดูที่ ตรงกราฟนิดนึงนะครับ ที่ผมตีกราฟต่ำสุดนะครับ ก็น่าจะเป็น 2.75 นะครับ ตรงนี้ก็คือจะได้ 5% นะครับ แต่ถ้า validator ที่ power vote น้อยนะครับ ตรงนี้มันก็จะลดลงไปเลยนะครับ ในเรื่อง ของตัวค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถ้า power vote ขึ้นมา 1% อย่างเงี้ย ก็จะค่าคอมมิชชั่นก็ขึ้นมา 1 1 1 กว่านิดๆนะครับ แต่ถ้าจะเป็น 2.5 2.75 เนี่ย power vote ก็จะเป็น 5 เลยก็ดีดขึ้นมาเลยครับ ตามกราฟที่เขาคำนวณนะครับนะจะมาตัดกันตรงนี้นะครับ ก็ถ้าข้อมูลนะครับผิดพลาดยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะแนะนำได้แล้วก็พูดคุยในเรื่องประเด็นตัวค่า Dynamic Commission ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการโพสต์ to S สำหรับคุณเวกัสนะครับ คุณเวกัสเขาก็ได้บอกว่าเป็นการน่าตื่นเต้นนะครับที่มีเว็บไซต์นะครับในลักษณะการที่จะเอา LUNC มา stake แล้ว เว็บไซต์ตัวนี้นะครับน่าจะทำโดย คนที่ทำ Terra Scan นะครับ ซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับในตัวเว็บไซต์ เว็บไซต์นะครับก็เป็นเว็บไซต์ เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเกี่ยวกับพวก stake เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้มีอะไร มีอะไรใหม่ๆนะครับ จริงๆด้วยนะครับเป็น คนที่ทำเกี่ยวกับ Terra Scan นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมกดเข้าไปในเว็บไซต์แล้วเขาก็ลิงก์มาที่ Terra Scan นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ส่วนอื่นก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น รู้สึกว่าจะเป็น .uk นะครับ co.uk นะครับ ในตัว address ที่อยู่ของตัวเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลองดูในส่วนอื่นนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาเพิ่งทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวถ้ามี การอัปเดต ที่มีอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมารายงานให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปข่าวอื่นต่อนะครับ ข่าวต่อไปนะเป็นการโพสต์ Twitter X นะครับสำหรับคุณแมทนะครับ คุณแมทก็ได้รายงานว่า คุณริชาร์ดเถินนะครับ CEO คนใหม่ของ Binance เนี่ย ก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่สนับสนุนLUNC นะครับ แล้วก็อยู่ในทีม Binance ด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้ไปอ่านในคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ก็มีแต่คน เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อด้วยนะครับ ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะครับ แต่ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับในเรื่อง ข่าวตรงนี้นะครับ จนกว่า CEO คนใหม่เนี่ยนะครับจะได้มีการเปรยออกมานะครับ หรือว่ามีนโยบายออกมานะครับ ว่าจะ support ตัว LUNC หรือไม่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าว LUNC แล้วก็ข่าวคริปโตเรื่องต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้ USTC นะครับก็ยังแรงไม่ตกนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมลองไปดูนะครับว่า ราคาขึ้นไปอีกสักเท่าไหร่นะครับ ก็คืออยู่ที่1บาท45 สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการปรับตัวลงนะครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นไปแล้วส่วน LUNC ก็อยู่ที่ 0.0032 ถึง 33 นะครับ ตอนนี้อาจจะติดแนวต้านนะครับ ในอยู่ช่วง 0.0035 ถึง 36 เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่า ตัว USTC กับ LUNC จะขึ้นไปถึงขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ คุณ CZ Binance นะครับ ก็ได้ประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็คือกลับดูไบ ไปเรียบร้อยนะ เพราะว่าศาลพิจารณาว่าไม่ได้มีการหลบหนีหรือว่า เขาได้เข้ามามอบตัวก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เลยได้มีการประกันตัวแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการสู้คดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าการ ดำเนินคดีหรือว่าการสู้คดีของคุณซีซี่เนี่ยจะเป็นยังไง คลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนควรศึกษาแล้วก็พิจารณาการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดขาขึ้นก็จะมีเหรียญแปลกๆใหม่ๆนะครับ มาในตลาดนะครับ เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเพื่อการศึกษานะครับ แล้วก็เสนอข่าวสาร ของ LUNC นะครับ แล้วก็ข่าวคริปโตเรื่องอื่น และข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างตกหล่นไปบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็แนะนำหรือพูดคุยเรื่องต่างๆ หรือว่าอยากจะให้ผมทำเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ